สวัสดีเด้อพี่น้องปองไป ยังบ่ทันได้กินอิ่มดอก สวัสดีก่อน สวัสดีจ้าพี่น้อง เจ๊แก้วก็กิน ข้าวกับปลานี่แหละพี่น้อง บ่ทันได้อิ่มดีดอก ให้แค่อัน เจ้าเบิ่ง แต่จะมากินอันนั้น กินข้าวกับมะเขือ ข้าวมันฉันอิ่มแล้วพี่น้อง แต่จะไปกินผลไม้ อีกคำ เดี๋ยวจะไปกินผลไม้เลย ลูกเออะไรอะ ลูกคาตาลูป ลูกคาตาลูปตะลิบ เพิ่นซื้อมาเมื่อวานนี่ เพิ่นซื้อมาให้ข่อยเมื่อวานนี่ ข่อยเอานี่ลงไปข้างล่างก่อน มันสารวน มันขวางข่อย จะกุยอันนี้ออก ตะกุยเม็ดมันออก ตะกุยเม็ดมันออกแล้วพี่น้อง พระเจ้าก็ถ่าข่อยในเด้อ ข่อยบ่ได้เตรียมความพร้อม เจ๊แก้วบ่ได้เตรียมความพร้อมพี่น้อง เมื่อวานเขาก็กินอันนู้นแน่ อันนี้แน่ ก็เลยเวียนหัวเวียนเกล้า จักก็กินอีหยัง แต่พูดถึงข้าวกิน ยังบ่ทันได้อิ่มเด้พี่น้อง เพราะข้าวบ่ทันได้หมด มันต้อง กินข้าวมันต้องหมดถ้วย ข้าวยังไม่หมดถ้วย ก็เลยมากินผลไม้ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน คลิปผลไม้ก็ว่ากันไป อยากไลฟ์สด โอ้ย ข่อยอยากไลฟ์สด แต่ว่าข่อยไลฟ์บ่เป็นพี่น้อง ไลฟ์บ่เป็น นี่ ผลไม้ <coughs> จกกระเสียง อย่างนอกอะ เสียงตุ๊กตูนเข้า เอามา เบิ่งตุ๊กตูนไหม มันเข้า จะกระถูกลิขสิทธิ์เปล่า อันนี้ก็เป็นบักส้ม หวานบ่ ลูกให้ หลานน้อยให้เมื่อวานเนี่ย เด็กแก้วปวดหัวก็เลยมากิน ก็เลยมากินวันนี้ ใช้ได้อยู่ดิ ใช้ได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวกดถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป ถ่ายบักส้ม มีอยู่หน่อยก็ถ่าย ถ่ายมันไปเถอะเนาะ มันจะได้มีแนวลงไหม เนี่ย ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปกินบักผลไม้ ขอให้พี่น้องป้องปายประสบความสำเร็จเด้อจ้าพี่น้อง